สารตัวที่ 3 ชื่อโพลีแซคคาไรด์ เมื่อกี้มีโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์ต่อไปโพลีแซคคาไรด์โพลีแซคคาไรด์ลูกตัวนี้นะครับเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่นแป้งลูก แป้งก็จะมีสารที่เป็นองค์ประกอบก็คืออะไม อ๋อไม่ใช่ลูกไม่ใช่อะไมเลสลูก นะเขาเรียกว่าอะไมโลสลูกตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัว O นะลูกอ่านว่าอะไม โลสถ้าหนูเขียนอะไมเลสมันจะกลายเป็นเอนไซม์ลูกนะฮะอะไมโลสกับอะไมโลเปกตินลูก สองตัวนี้เป็นน้ำตาลนะลูกนะครับน้ำตาลที่มันจับกันสร้างพันธะกันแล้วรวมร่างกันนะครับเป็นอะไมโลส ก็เป็นโซ่ยาวๆเลยลูกอะไมโลเปกตินนี่มีการแตกแขนงลูกแตกแขนงนะครับดังนั้นโครงสร้างไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าต่างกันไงลูกนะครับโอเคเนาะนะครับนี่คุณมีภาพให้ดูอะไมโลสกับอะไมโลเปกติน อะไมโลสนี่คือไปโลดลูกปรึ๊ดต่อกันลูกกลูโคสต่อกลูโคสต่อกลูโคสนะต่อเป็นเส้นยาวๆแต่ถ้าอะไมโลเปกตินเนี่ยมันมีการแตกแขนงในข้าวหนึ่งจานจะมีทั้งอะไมโลสแล้วก็อะไมโลเปกติน ใครชนะจะกลายเป็นข้าวนั้นเช่นถ้าอะไมโลสมีเยอะ มันก็จะไม่เหนียวลูกมันก็จะกลายเป็นข้าวสวย แต่ถ้าอะไมโลเปกตินเนี่ยลูกมีการแตกแขนงเยอะเป็นอะไรลูกเวลามันทำลายพันธะมันก็จะเป็นไงคะทำลายยากก็จะกลายเป็นข้าวเหนียวไงลูก อ่ะถ้าสัดส่วนต่างกันก็จะทำให้ข้าวออกมาไม่เหมือนกัน แต่ข้อสอบเคยถามว่าถ้ามันเท่ากันล่ะ เอ๊ะ ถ้าอะไมโลสเยอะเป็นข้าวสวย ถ้าอะไมโลเปกตินเยอะเป็นข้าวเหนียวแล้วถ้ามันเท่ากันแปลว่ามันข้าวสวยข้าวเหนียวเหรอ เด็กๆลองนึกสิลูกข้าวอะไรที่หน้าตาเหมือนข้าวสวย แต่เหนียว ส่ง SMS มาเลยลูก ใครตอบได้ครูให้หอมแก้มลูกอ๋อบางคนอ้วกแล้วนะคะเร็วๆลูก ถ้ามีความเหนียวแล้วหน้าเหมือนข้าวสวยอ่ะ ข้าวอะไรลูก ข้าวอะไรคะ ข้าวก่ำไปเล่นหลังบ้านลูกข้าวก่ำข้าวสีดำข้าวซ้อมมือไม่ใช่ลูกข้าวกล้องไม่ใช่ ข้าวอะไรเหมือนข้าวเจ้าลูก แต่เหนียว เฉลยแล้วเนี่ยข้าวอะไรลูก ข้าวอะไรที่มีสัดส่วนของอะไมโลสกับอะไมโลเปกตินใกล้เคียงกันคำตอบก็คือ ข้าวอะไรลูกที่เอามาปั้น จะไม่ตอบครูเลยใช่ไหมลูก ข้าวญี่ปุ่น มันเหมือนข้าวสวยใช่ไหม จะมาปั้นได้แปลว่ามีความเหนียวโอเคนะจบนะจบนะ ไปสารตัวต่อไปชื่อไกลโคเจนอันนี้พบในตับ พบในสัตว์ตับภาษาอังกฤษคือ liver นี่ลักษณะคือกลูโคสต่อกลูโคสต่อกลูโคสต่อกลูโคสกลูโคสต่อกลูโคสกลูโคสต่อกลูโคสต่อกลูโคสไปเรื่อยๆลูกแขนงไปเรื่อยๆ จะรุนแรงกว่าอะไมโลเปกติน จะแตกแขนงมากกว่าอะไมโลเปกติน จบนะแค่นี้นะจบนะ ไกลโคเจนเก็บไว้ในตับ ดังนั้นเวลาเราเป็นไงลูกน้ำตาลน้อยร่างกายของคนเราก็จะสลายไกลโคเจนกลายเป็นกลูโคส โอเค เรียบร้อย บางคนเป็นเบาหวานเป็นไงลูกโอ้โห กลูโคสเต็มร่างกายเลยลูกนะฮะเชิบ ต่อไป สารที่หนูต้องรู้จักคือเซลลูโลส เซลลูโลสก็คือสารที่เป็นผนังเซลล์ของเซลล์พืช มันก็จะเป็นกลูโคสต่อกลูโคสต่อกลูโคสต่อกลูโคสที่มันเป็นแบบอัดแน่นกัน จะรุนแรงกว่าอะไมโลส ดังนั้นก็เลยทำให้พืชเป็นไงลูกทำให้พืชเป็นไงคะ แข็ง ผนังเซลล์ของพืชจะแข็งลูก แต่ถ้าหนูจับสัตว์เอามือจับสัตว์สิลูก นุ่มหรือแข็งลูก นุ่ม เพราะหนังของสัตว์ไม่ได้มีผนังเซลล์ แต่ผนังเซลล์ของพืชที่มันแข็งแรงเพราะมีเซลลูโลสลูก ดังนั้นเวลาตีกันลูก ช่างกลตีกันลูก เอาไม้หรือเอาอะไรตีกันลูก เอาไม้ ถูกไหมลูก เอาไม้ตีกันลูก เพราะมันแข็ง มีใครเอาเนื้อหมูตีกันไหมลูก มีใครเอาปลาดุกฟาดกันไหมลูก มีใครแบบนี้ฉันเกลียดเธอ เอาปลาแซลมอนตีกันลูก โอ้แอบบอกนะลูก ปลาแซลมอนไม่ได้ออกเสียงว่าแซลมอนนะ ปลาแซลมอนออกเสียงว่าอะไรลูกแซลมอน แซลมอน ดูปากลูกแซลมอนแซลมอน คือไม่ออกตัว L อ่านว่าแซลมอน ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนชีแรงมาก บอกเลยนะคะ มันเป็นไงลูก มันอยู่น้ำจืดกับน้ำเค็มนะ มันว่ายน้ำรุนแรงมากพูดมาแล้วเปรี้ยวปากลูก เริ่มหิวแล้ว แล้วก็มีปลาอะไรอีกลูก รู้จักไข่ปลาคาเวียร์ไหม รู้จักใช่ไหมลูก แพงมาก ไข่ปลาคาเวียร์ทำมาจากปลาอะไร บอกครูสิ ตอบไม่ได้ครูไล่กลับบ้านเลยนะลูก <laughs> ปลาอะไรลูก ปลาสเตอร์เจียน โอเคนะ ปลาสเตอร์เจียนนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปสารตัวต่อไปของคาร์โบไฮเดรตที่อยากให้รู้จักก็คือไคตินลูก ไคตินที่เจอที่เปลือกกุ้งกระดองปู เปลือกกุ้งกระดองปู ดังนั้นไคติน เวลาเอากุ้งกั้งปูไปต้มจะกลายเป็นสีอะไรลูก สีอะไรคะ สีส้มแดง นี่แหละค่ะ หลายคนแพ้กุ้งแพ้ปูเพราะเธอแพ้ไคติน ไม่อยากจะบอกคนใกล้ไกลฉันนี่แหละค่ะ ตอนเด็กๆฉันกินปูกินกุ้งกินตั๊กแตนยงโยโอ้ผูโบและท่านดอกจำปาได้ลูก กินไม่เป็นไรค่ะลูกนะครับ แต่พอโตขึ้นปั๊บร่างกายของครูกาแฟเจ๊งลูก ยีนเจ๊งน้ำย่อยเจ๊งย่อยอันนี้ไม่ได้ก็แพ้กุ้ง ตายลูกดังนั้นห้ามนะลูก จบแล้วสำหรับคาร์โบไฮเดรต ต่อไปขึ้นสารตัวที่2ชื่อลิปิด ภาษาชาวบ้านเรียกว่าไขอะไรลูก ไขมัน จริงๆไขมันเนี่ยเป็น fat สารตัวที่2แล้วนะ สารตัวที่2แล้วนะ fat แล้วก็มีน้ำมันลูกน้ำมันคือ oil คำนี้ออกเสียงว่า oil นะลูกไม่อ่านว่า oil นะลูกอีเจ oil ลูกดังนั้นเราต้องออกเสียงใหม่ลูกเจ oil ก็ต้องเสียงว่าเจ oil oil ลูกนะฮะ fat เป็น solid ลูก fat เป็น solid ส่วน oil เป็นอะไรลูก เป็น อะไรลูก liquid นะครับสองตัวนี้มี CHO เหมือนกับน้ำตาล แต่ H ไม่ได้เป็น2เท่าของ O ดังนั้นถ้าเด็กๆดูโครงสร้างนะลูกถ้ามีน้ำตาลมามีลิพิดมาเธอจำไว้ถ้า H เป็น2เท่าของ O อีนั่นเป็นน้ำตาลอีนั่นเป็นแป้งเดาเบื้องต้น ถ้าไฮโดรเจนโอ้โหรุนแรงมากออกซิเจนรุนแรงสัดส่วนอุบาทมากอีนั่นเป็นไขมันโอเคนะ ทีนี้เด็กๆจำไว้นะคะอีลิพิดเนี่ยชีแรงมากชีไม่ละลายน้ำค่ะแต่มันจะไปละลายได้ในพวกเบนซินพวกคลอโรฟอร์มหรืออีเทอร์เปิดถัดไป ลิพิดของเราเนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกเป็น3ประเภทคือเชิงเดี่ยวเชิงซ้อนและอนุพันธ์ของลิพิด เชิงเดี่ยวคืออะไรคือตัวมันเกิดจากกลีเซอรอลไปจับกับกรดไขมันเฉยๆและพันธะที่เชื่อมกันคือพันธะเอสเทอร์เอสเทอร์ เอสเทอร์นะลูกเราก็จะเรียกพวกนี้ว่ากลีเซอไรด์ นะครับตั้งใจฟังนะครับถ้ากลีเซอไรด์นะครับเกิดจากกลีเซอรอล1โมเลกุลไปจับกับกรดไขมันเห็นไหมลูกกรดไขมันถ้ามี3ตัว เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ ถ้ามี2ตัวเรียกว่าไดกลีเซอไรด์ถ้ามี1ตัวเรียกว่าโมโนกลีเซอไรด์ ระวังดีๆนะไตรกลีเซอไรด์มีกลีเซอรอล1โมเลกุล แต่ที่เราบอกว่าไตรนั้นมันมาจากคำว่ากรดไขมันนั่นเองลูกระวังนะครับไตรกลีเซอไรด์มันคือ1กลีเซอรอล บวกกับ fatty acid 3โมเลกุลลูก นะครับมันกลายเป็นน้ำมันหรือเป็นไขมันแค่โมเลกุลเดียว ทันไหมดังนั้นเราจะถือว่าออกข้อสอบเราจะถือว่าออกข้อสอบ ถือว่าไขมันหรือลิพิดไม่ใช่โพลิเมอร์ลูก มันไม่ได้เกิดมาจากสารเดียวต่อกันแต่มันเกิดจากสารหลายตัวต่อกันอย่างอันนี้ลูกเกิดจากกลีเซอรอลกับกรดไขมันต่อกัน นี่คือไขมันเชิงเดี่ยวหรือลิพิดเชิงเดี่ยว บอกไปแล้วนะ นี่เด็กๆไปอ่านเพิ่มเติมลูกโมโนกลีเซอไรด์ไดกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์ ระวังเธอจะไปสับสนกับคำว่าแซคคาไรด์ อันนั้นคือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตคนละเรื่องกันนะครับชึบเด็กๆลูกทีนี้เราสามารถจำแนกกรดไขมันออกเป็น2แบบคืออิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวถ้าไม่อิ่มตัวจะเจอพันธะคู่ ออกซิเจนจะทำปฏิกิริยาได้ดี จะเกิดการเหม็นหืนได้เร็ว นี่คือไม่อิ่ม ถ้าอิ่มนะลูกถ้าอิ่มเนี่ยลูกมันจะเป็นพันธะเดี่ยวต่อกัน โอเคนะจะเจอในพวกน้ำมันสัตว์ซะส่วนใหญ่ นะครับถ้าน้ำมันพืชก็จะเจอพวกไม่อิ่มนะครับพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวอย่างเงี้ยลูก แต่ว่าเผอิญมันง่ายต่อการทำปฏิกิริยาออกซิเจนแต่ว่าเผอิญมันมีวิตามินอ e ลูกช่วยในการชะลอการเหม็นหืนดังนั้นน้ำมันพืชก็เลยพลิกเกมกลับ ทำให้ตัวเองไม่เหมือนไม่เหม็นหืนเร็วเท่ากับน้ำมันสัตว์นะลูกบางคนบอกน้ำมันหมูน้ำมันหมาเนี่ยโอ้ยเหม็นหืนเร็ว ถ้าเวลาทำกับข้าวนะครูบอกเลยว่า ครูชอบใช้น้ำมันหมูอะ น้ำมันสัตว์อะมันได้กลิ่นเนาะเวลาทำผัดไทยทำไมฉันต้องพูดสอนตอนที่ฉันหิวข้าว <laughs> สอนไปหิวไปนะลูก นะครับอันนั้นคือกรดไขมันที่อิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวสรุปนะไม่อิ่มนะมีพันธะคู่นะ ฮะไม่อิ่มถ้าอิ่มเป็นไงลูกมีพันธะเดี่ยวนะ ทันไหมลูกอิ่มกับไม่อิ่ม ทีนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งกรดไขมันเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทอีกถ้าแบ่งตามพันธะจะแบ่งแบบอิ่มกับไม่อิ่มถ้าแบ่งตามความจำเป็นเราก็จะแบ่งออก2แบบนะครับคือจำเป็นกับไม่จำเป็น essential กับ non essential ถ้า essential ก็คือร่างกายจะต้องกินเข้ามาลูก ร่างกายจำเป็นต้องกิน เข้ามาแต่ถ้าไม่จำเป็นแปลว่าร่างกายไม่ได้ใช้ไม่ใช่นะลูก คำว่าไม่จำเป็นคือร่างกายของเราสร้างได้ ก็มีกรดหลายตัวนั่นคือกรดไขมัน ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียสนะโอเน็ตไม่ออกนะแต่มันก็จะไปออก PAT 2แล้วก็9วิชาสามัญอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะเราเรียนตั้งแต่ม.ต้นมาแล้ว เราไปดูลิพิดเวอร์ชันที่2เมื่อกี้ลิพิดเชิงง่ายอันที่2คือลิพิดเชิงประกอบหรือ complex complex ก็ได้ compound ก็ได้สีลมคอมเพล็กซ์อย่างนี้ลูกสีลมคอมเพล็กซ์ขายแต่กับข้าวไหมลูกไม่ขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางเขาเรียกว่าการ complex ยกตัวอย่างเช่น ฟอสโฟลิปิดแปลว่าลิพิดตัวนี้มีอะไรมาจุบลูกมีฟอสเฟตมาจุบ นะครับหรือว่าอะไรลูกไกลโคลิพิดแปลว่ามีอะไรมาจุบลูก มีไกลโคเจนมาจุบกับมันลิโพโปรตีนแปลว่ามีอะไรมาจุบกับลิพิดลูกโปรตีนนะดังนั้นโครงสร้างพวกนี้ไม่ได้มีเฉพาะลิพิดแล้วจบมันเป็นลิพิดบวก X ถ้าลิพิดเฉยๆเกิดจากกลีเซอรอลกับ fatty acid แล้วจบเวอร์ชันที่1เขาเรียกว่าเชิงเดี่ยวถ้าเชิงซ้อนก็คือลิพิดบวก X ดูจากชื่อฟอสโฟลิพิดฟอสเฟตกับลิพิดไปดูตัวต่อไปเรามาดู derived lipid เราเรียกว่าอนุพันธ์ของลิพิดลูก อีนี่ไม่ใช่ลิพิดลูก แต่หน้าตาคล้ายกับลิพิด คนนี้ไม่ใช่เจ๊แต๋วลูกแต่คล้ายกับเจ๊แต๋วยกตัวอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์พวก sex hormone ลูก นี่เห็นไหมพวกคอเลสเตอรอลก็ใช่ นะดังนั้นคอเลสเตอรอลจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรลูกไม่ใช่ลิพิดแต่มันโครงสร้างคล้ายลิพิดเราก็เลยเรียกว่าอนุพันธ์ของลิพิด นะครับ เอสโตรเจน ฮอร์โมนเพศเมียใช่ไหม เอสโตรเจน ฮอร์โมนผู้ชายชื่อว่าอะไรลูกอัณฑะของเราสร้างเนี่ยลูกเทสโทส เตอโรนนี่ลูก ดังนั้นมันเป็นเหมือนอนุพันธ์ของไขมันดังนั้นเวลาเข้าสู่วัยรุ่นของเราก็จะหน้าเราจะเริ่มเป็นอะไรลูกเป็นสิวก็ว่ากันไป เคลียร์นะจบนะนี่คืออนุพันธ์ของลิพิด คาร์โบไฮเดรตจบ CHO ลิพิดจบ CHO ตัวที่3ชื่อโปรตีน โปรตีน โปรตีนนี่ง่ายหน่อยนะโปรตีนนี่ต่างจากชาวบ้านเขาอย่างชัดเจนตรงที่ว่าโปรตีนจะมีตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาลูกก็คือไนโตรเจน นะครับไนโตรเจนเนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกความเป็น อะมิโนนะครับก็คือ amino group แล้วก็ carboxyl group นะครับสองแขนหลักๆจะมีไนโตรเจนกับ COOH นะลูกตัวนี้จะบ่งบอกความเป็นโปรตีนโปรตีนก็จะต่อกันไปเรื่อยๆมันจะแตกต่างกันตรงที่บริเวณ R group ลูกนะครับ R group หรือ Variety group ตัวนี้ก็จะต่างกันคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนไฮโดรเจนไฮโดรเจนไฮโดรเจนแต่ต้องมี2แขนหลักๆคือ N terminal กับ C terminal ไม่ใช่ terminal 21นะลูกอันนั้นอยู่อโศกนะลูก C terminal กับ N terminal มันจะมีการสร้างพันธะกัน พันธะที่เชื่อมกันเนี่ยเขาเรียกว่าพันธะเปปไทด์ เปปไทด์ตอบครูให้ชื่นใจเวลามันจุบกันเนี่ยลูก มันจะมีการดึงอะไรออกลูกเวลาสร้างพันธะต้องดึงอะไรออก นักเรียนก็หลับลูกครูก็หลับลูกมีอะไรลูกเวลาสร้างพันธะต้องดึงอะไรออกลูก ไม่ตอบครูเลยอะนะฮะเสียใจลูกนะฮะในการดึงน้ำออก นะครับชึบเรียบร้อยนะดังนั้นองค์ประกอบหลักของเขาไม่ได้มีแค่ C H แล้วก็ O ต้องมี N ด้วยเปิดหน้าถัดไปลูก เวลาเราดูเนี่ยลูกเราจะดูโปรตีนเนี่ยเราดูที่กรดอะมิโน อะมิโนมี2แบบเหมือนกันจำเป็นกับไม่จำเป็นตอบให้ชื่นใจจำเป็นร่างกายต้องใช้ไหม ใช้ไม่จำเป็นร่างกายต้องใช้ไหม ก็ต้องใช้แต่ร่างกายของเราสร้างเองได้มีอย่างละ10ลูก10กับ10บวกกันเป็นเท่าไหร่ลูกเอาเครื่องคิดเลขไหมลูกเอาเครื่องคิดเลขไหมคะ10บวก10เป็นเท่าไหร่ลูกเป็น20จำเป็นจะแบ่งเป็น8บวก2 8คือผู้ใหญ่ต้องการ แต่เด็กต้องการ10รู้ไหมว่าเด็กต้องการอะไรเพิ่มขึ้นมา อาร์จินีนกับฮิสติดีนลูกเด็กๆไฮไลท์ไว้เลยลูก นี่คืออะมิโน2ตัวที่เด็ก baby ตัวเล็กๆต้องกินเพิ่มเติมขึ้นมาฮิสติดีนกับอาร์จินีน2ตัวนี้ลูกจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการเติบโตของเด็ก เด็กหลายคนขาด2ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการแคระแกร็นเกิดการเจริญเติบโตได้เป็นไงลูกน้อย โอเค นะครับชึบเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะชึบ เอาละทีนี้เด็กๆเปิดหน้าถัดไปนี่คือโครงสร้างอะมิโนทั้งหมด20ชนิดใครจำได้ก็จำลูกครูไม่จำค่ะ โอเคไหมลูกใครจำได้ก็จำไปค่ะ ครูไม่จำ เปลืองเมมค่ะลูกเปลืองเมมแต่ให้รู้ว่ามันมีหลายเวอร์ชั่นจำเป็นไม่จำเป็นจำเป็นไม่จำเป็นว่ากันไปไปนั่งท่องเองนะถ้ามีเวลานะลูกแต่สำหรับครูครูไม่มีเวลา สะบัดต่อไม่รอแล้วนะลูกนะครับโอเค นั่นคือลักษณะของโปรตีนทีนี้เราก็สามารถไปดูซิว่าโปรตีนมี บอกเลยนะคะโปรตีนรุนแรงมาก ชีแปลงร่างเป็นสารหลายอย่างในร่างกายเช่นเป็นผิวหนังของเราอ่ะเป็นเนื้อเยื่อลูก หน้าตาผิวหนัง การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อก็ใช่ลูก เป็นแหล่งให้พลังงานเป็นเอนไซม์ก็ใช่ลูก อหิวาตกโรคเป็นไงลูกเป็นพิษก็ใช่ลูก เป็นพวก immune ได้ไหมลูกเป็นพวกต่อต้านพวกเชื้อโรคก็ได้นะครับตัวนี้สำคัญ เป็นเม็ดเลือดก็ได้ลูกเม็ดเลือดแดงเราก็เป็นอะไรลูกโปรตีน ใช่ไหมลูกหนูเอามือขึ้นมาสิเอามือขึ้นมาสิลูกดูเล็บตัวเองนี่คือเล็บเรา นี่คือนิ้วเราเห็นไหมลูกเล็บเราอย่างเงี้ย นะครับเล็บเราก็เป็นโปรตีนนะชื่อว่าเคราตินลูก ชื่อเคราตินนะครับแล้วมันก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4เลเวลมีปฐมมีทุตินะครับมีตตินะครับมีจตุอย่างเงี้ยลูกนะครับมันมีหลากหลายเวอร์ชันมีความซับซ้อนที่ต่างกันออกไป นะครับ โอเคเนาะ นะครับต่อไปเรามาดูกรดนิวคลีอิก เด็กๆครับสำหรับเรื่องต่อมาลูกเขาเรียกว่า3กษัตริย์เนี่ยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยลูกเขาจะสู้กัน ถือว่าเป็นสารชีวโมเลกุลที่เป็นองค์ประกอบหลักๆแต่ทีนี้เนี่ยในแบบเรียนเขาจะพูดถึง สารอินทรีย์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือกรดนิวคลีอิกลูกครูกาแฟจะพูดง่ายๆเลยนะครับแบบง่ายๆเลยกรดนิวคลีอิกที่หนูต้องรู้จักนะครับก็คือ DNA and RNA DNA and RNA นี่คือกรดนิวคลีอิก ตัวแรกนะลูกนะครับตัวแรกนะครับชื่อของมันคือ deoxyribonucleic acid อันนี้ถือว่าเป็นสารพันธุกรรมลูกทำให้หมาออกลูกเป็นหมาเป็ดออกลูกเป็นเป็ดไก่ออกลูกเป็นไก่ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสาร DNA นะเราเรียกว่าสารพันธุกรรม ชึบ ส่วน RNA ลูก RNA เนี่ยตัวนี้มีออกซิเจนมากกว่า นะฮะน้ำตาลไรโบสของเขามีออกซิเจนมากกว่าดังนั้นเขาก็เขียนชื่อเต็มของเขาเลยคือไรโบนิวคลีอิก นะครับ acid สังเกตนะว่าทั้งสองตัวนี้มีน้ำตาลเพนโตสลูกน้ำตาลเพนโตสคือมีคาร์บอน5อะตอมเป็นองค์ประกอบ นะครับครูจะโฟกัสที่ DNA เนี่ยเป็นสายเกลียวคู่ลูกเป็นสายเกลียวคู่มีลักษณะเป็น double helix นะครับในเรื่ององค์ประกอบพื้นฐานนะครูยังไม่ลงลึกมากเพราะหนูจะไปเจอในเรื่องของ เรื่องของอะไรพันธุกรรมอีกทีหนึ่งนะครับไปเรียนพวก genetic อีกทีหนึ่งแต่ครูกาแฟอยากให้หนูรู้จักคือองค์ประกอบย่อยของเขาเขาเรียกว่านิวคลีโอไทด์ลูกหนูเห็นไหมไฮไลท์ไว้เลยลูกนะครับสารองค์ประกอบย่อยเรียกว่านิวคลีโอไทด์ซึ่งนิวคลีโอไทด์ประกอบไปด้วยฟอสเฟตเบสน้ำตาลฟอสเฟตเบสน้ำตาลฟอสเฟตเบสและน้ำตาลนะครับเราก็จะต่อกันไปเรื่อยๆเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ ทันไหมลูกสาร1ก้อนฟอสเฟตเบสน้ำตาลเรียกว่านิวคลีโอไทด์ ฟอสเฟตเบสน้ำตาลฟอสเฟตเบสน้ำตาลมาต่อกันเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์พันธะที่เชื่อมเรียกว่าฟอสโฟไดเอสเทอร์ คำศัพท์ค่อนข้างเยอะนะครับนิวคลีโอไทด์ต่อกันเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์ด้วยพันธะที่เรียกว่า ฟอส โฟ ได เอสเทอร์ นะลูก นิวคลีโอไทด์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  ฟอสโฟไดเอสเตอร์ฟอสโฟไดเอสเตอร์ฟอสโฟไดเอสเตอร์นี่คือสายฝั่งซ้าย สายฝั่งขวาก็เหมือนกันลูกนิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์โพลีนิวคลีโอไทด์ทีนี้ทั้งสองเส้นจะมาประจบกัน มาบรรจบกันด้วยพันธะไฮโดรเจนอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปในเรื่องของ DNA RNA นะครับ อันนี้นะครับองค์ประกอบย่อยนะที่ครูบอกเนาะมีฟอสเฟต เบสน้ำตาลครูยังไม่ลงลึกนะครูจะข้ามไปก่อนนะครับพวก ACTG เราจะไปเรียนรายละเอียดในเรื่องของ DNA อีกทีหนึ่ง ทีนี้ลูกเด็กๆครับชนิดของกรด DNA และ RNA เนี่ยลูกหนูต้อง compare ให้ได้ ต้องเปรียบเทียบให้ได้ ว่าแต่ละประเด็นนั้นมันต่างกันยังไงตารางนี้ถ้าหนูกรอกข้อมูลได้หมดแปลว่าหนูเข้าใจเรื่องของโครงสร้างนะลองดูกัน Nitrogenous base ดูซิ DNA มีอะไรบ้าง DNA จะมีสารอยู่ทั้งหมด4ตัวคือ A C T G อะดีนีนไซโตซีนไทมีนแล้วก็กัวนีนส่วน RNA จะมี A C U ลูกแล้วก็ G ตัว U นี่คือยูราซิล นี่คือ nitrogenous base โอเคนะต่อไปน้ำตาลเพนโตส น้ำตาลเพนโตส2ตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันลูก ถ้าน้ำตาลเพนโตสใน DNA เรียกว่าดีออกซีไรโบส ส่วน RNA ก็คือ ไรโบส ต่อไป phosphate group มีเหมือนกันลูก phosphate group เหมือนกัน structure ก็เหมือนกันลูกตัวนี้เป็นอะไรลูก สายเกลียวคู่ส่วน RNA ไปเที่ยว RCA ลูกต้องใส่สายเดี่ยวไปลูกโอเคนะส่วนฟังก์ชันอันนี้เป็นสารพันธุกรรม ส่วน RNA เป็นตัวช่วยสังเคราะห์โปรตีนช่วยสังเคราะห์ โปรตีน พวก mRNA พวก tRNA นะครับที่นี่คือลักษณะของ RNA ดังนั้นฟังก์ชันต้องได้ นะครับเนี่ยตารางฟังนะลูกเวลาเราเรียนเราต้องรู้จักสรุปเป็นตารางสรุปเป็น bullet สรุปเป็นแผนผังนะลูกจะทำให้พวกเราจำข้อมูลได้ ทันนะทันนะรอนะลูกดูตัวต่อไปภาพให้หนูดูแล้วเนาะนะครับนี่คือการเอา nitrogenous base มาจับกันเขาเรียกว่า base pair T คู่กับ A A คู่กับ T C คู่กับ G แล้วก็ G ก็คู่กับ C นะลูกเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกฎของชากราฟกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของพันธุศาสตร์นะลูกอันนี้คือ H bond นะ H bond หรือพันธะไฮโดรเจนนั่นเอง H bond นะครับเรียบร้อยนะโอเคนะ ชื่อนี่คือความสำคัญครูบอกไปแล้ว DNA ก็กำหนด RNA เด็กๆอันนี้แอบบอกเลยนะ เผื่อไปเรียนเรื่องหน้าเราจะได้ทำได้ DNA จะมีการเพิ่มตัวเอง แล้วเปลี่ยนเป็น mRNA แล้วเปลี่ยนเป็นโปรตีนลูกแผนภาพนี้เราเรียกว่า Central Dogma ลูก เราเรียกว่า Central Dogma เป็นการกำหนดชีวิตของสิ่งมีชีวิต เป็นการกำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะลูก central dogma นะครับโอเคเรียบร้อยเนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยวิตามินครูพูด2นาที วิตามิน กับเกลือแร่คนละตัวกันนะจ๊ะ เกลือแร่แร่ธาตุอยู่ในตารางธาตุส่วนวิตามินมี2หลักนะครับก็คือละลายในไขมันกับละลายในน้ำอย่าคิดเยอะละลายไขมันก็คือ A เด็ก A D E K ส่วนละลายในน้ำก็คือ B แล้วก็ C ถูกไหมนะครับ หนูจำไม่ได้หรอกครูอ่ะครูสอนแบบประถมเลยเนี่ยอ่ะ A ตา D ดูก A ตา D ดูก E หมัน K แข็งแข็งคือเลือดแข็งลูก A ตาวิตามิน A เกี่ยวกับตา D คือกระดูก E คือการเป็นหมันถ้า ผู้หญิงจะแท้งลูกนะครับ K แข็งก็คือเลือดแข็ง ส่วน B กับ C ลูก B ก็มีหลายตัวลูก B1 B2 B6 ลูก B12 อะไรก็ว่ากันไปวิตามิน C อย่างนี้ลูกมันเป็น common sense อะวิตามิน C กินผลไม้รสอะไรลูกอะ ก็ไก่รสเปรี้ยวขอไข่รส10ล้อลูกตอบค่ะ รสเปรี้ยวอะไรที่มีวิตามิน C เยอะสุดอะบอกครูซิ บอกครู ส้มมะนาวฝรั่ง อะไรเยอะสุด เฉลยนะถ้าตอบไม่ได้นี่คือไปเล่นหลังบ้านเลยนะลูกผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะสุดคือ มะ โอเคค่ะส่งจดหมายมาบอกคุณนะลูกมะขามป้อม โอเคนะเรียบร้อยนะ A ตา D ดูก E หมัน K แข็ง B แล้วก็ C ตัวเองฟังดีๆนะ A เนี่ยเราเรียกว่าวิตามิน A จริงๆแล้วมันมีชื่อนะจ๊ะ ถ้าภาษาชาวบ้านหนูว่าครูคะไปซื้อวิตามิน A ดีกว่าค่ะไปกินอะไรลูกไปกินแครอทไปกินฟักทองได้วิตามิน A จริงๆแล้วชื่อทางเคมีของเขาชื่อเรตินอล นี่ไงไม่ต้องแปลกใจเรตินอลก็คือ retina ใช่ไหมเกี่ยวกับดวงตาใช่ไหมลูกไปหากินเอง โอเคนะไม่บอกแล้วนะไปหาเองวิตามินซีอย่างนี้ลูกเวลาหนูกินวิตามินเธออีขนมที่เป็นเม็ดส้มๆที่หนูกินตอนเด็กๆไม่ใช่วิตามินซีนะลูกอีที่กล่องสี ที่มันเป็นสีทองๆอ่ะครูไม่รู้ว่าพวกเธอเกิดทันหรือเปล่าที่มันเป็นเม็ดลูกหัวใจอ่ะที่มันเป็นลูกส้มอ่ะแล้วหนูกินอ่ะกินวิตามินซีอีเจ อันนั้นคือขนมหวานรสส้ม ไม่ใช่วิตามินซีลูกวิตามินซีชาวบ้านเรียกว่าวิตามินซีแต่ภาษา เคมีเรียกว่า ascorbic acid ascorbic acid นะลูกเกี่ยวกับพวกเลือดออกตามไรฟันนะครับ วิตามินดีเห็นไหมลูกวิตามินดีก็คือแคลซิเฟอรอล แคลซิเฟอรอลก็คือแคลเซียมเนาะไปดูเองนะลูกพวกนี้นะครับโอเคเนาะดังนั้นเด็กๆครับเนื้อหาเนี่ยลูกในเรื่องของสารชีวโมเลกุลหรือสารเคมีเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตหนูก็พยายามสร้างผังหน่อยได้ไหมนะครับ biomolecule แบ่งออกเป็นนะลูก ออร์แกนิกกับ inorganic นะลูกถ้า C H O อยู่ด้วยกันเรียกว่าสารออร์แกนิก มีอะไรบ้างนะลูกก็ไปทบทวนเนาะมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนลูกคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนไขมัน เรื่องนี้ครูบอกเลยนะลูก เขาจะออกเรื่องของการทดสอบด้วย ทดสอบคาร์โบไฮเดรตก็ใช้ไอโอดีนทดสอบน้ำตาลก็ทดสิ ทดสอบแป้งจะใช้ไอโอดีนทดสอบน้ำตาลจะใช้เบเนดิกทดสอบน้ำตาลทรายก็ต้องไปต้มกับกรดก่อนทดสอบโปรตีนก็ใช้ไบยูเรตทดสอบไขมันก็ถูกับกระดาษตามเรื่องง่ายๆนะลูกพวก DNA วิตามินเกลือแร่ไปดูเพิ่มเติมแล้วพยายามเขียนสรุป เด็กๆลูกแล้วลองออกข้อสอบเล่นๆให้ตัวเองดูนะครับดังนั้นเรื่องเหล่านี้ลูกนะครับบทนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเรื่องนี้เป็นพื้นฐานชีวะกับเคมีมาจอยกันนะครับแล้วติดตามการติวชีวะและลูกเราจะเข้าโหมดความเป็นชีวะจริงจังแล้วนะครับในบทต่อๆไปใน EP ต่อๆไปดังนั้นอยู่เป็นกำลังใจกันเพื่อจะเข้าสู่เส้นชัยด้วยกันนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับครูกาแฟก็ต้อง say goodbye ก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูกาแฟล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย